ครับสำหรับคลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวกันที่ อุทยานแห่งชาติเขางูจังหวัดราชบุรีนะครับ ครับสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะครับ อยู่ไม่ห่างจากตัวเมืองราชบุรีเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านใด ขับรถลงใต้ก็แวะมากันได้นะครับ ครับที่นี่เป็นสถานที่ที่สวยงามนะครับ เป็นภูเขาที่เขาระเบิดหินไปใช้นะครับ แล้วก็ ต่อมาก็กลายเป็นเมืองหินที่ร้างนะครับ แล้วก็ปรับมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ข้างในเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ครับมาถึงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนข้ามไป บนสะพานแขวนนะครับ ซึ่งตรงจุดนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ของสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้เลยนะครับ เป็นสะพานแขวนที่ข้ามนะครับสระน้ำนะครับแอ่งใหญ่ นะครับซึ่งสระน้ำเหล่านี้นะครับเกิดจากการ ระเบิดหินนะครับ เป็นแอ่งใหญ่มากนะครับ ครับและเราจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ซึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็สามารถที่จะ ให้อาหารปลาได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่มาถึงที่นี่ถ้าอยากจะพาเด็กๆมาให้อาหารปลาก็สามารถที่จะซื้ออาหารปลานะครับ จากบริเวณต้นทางนะครับ และเดินทางมาให้อาหารปลาที่ฝั่งนี้กันนะครับ เดี๋ยวไปดูเด็กๆให้อาหารปลากันเลยครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม และฝากชมคลิปต่อๆไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ